สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมดิวครับ
แม่เดือนค่ะ
จากช่องหมอลำพาไปเพลิน Channel ครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของน้อง
ยูกิเพ็ญผกาค่ะ
ตอนนี้มีกระแส
ดราม่านิดหน่อย
ดราม่า ครับผม
นะ
คือดราม่าเนี่ยมัน มีมานานแล้วเนาะสำหรับคนที่เข้ามาแอนตี้น้อง
ใช่ คนเก่งคนเก่ง อืมเด็กก็เก่ง
ยูกิเนี่ยเป็นคนเก่งอยู่แล้วล่ะอันนี้เราพอรู้อยู่แต่กระแสแอนตี้เนี่ย
ใช่
คือมันไม่จบไม่สิ้น
อืม
มันดูแล้วมันน่ารำคาญนะครับ
ใช่
อย่างเช่นอะเวลา อย่างอะตัวดิวอะตัวดิวแม่ตัวดิวลงคลิปไปอะจะมีคอมเมนต์ที่ไม่เห็นด้วยซึ่งเราก็เคารพการตัดสินใจของพวกเขานะแต่บางครั้งเนี่ย
อ่า อ่า ใช่
คลิปที่เราลงไปหลายๆคลิปเกี่ยวกับน้องยูกิเนี่ยจะมีไอ้บุคคลท่านเนี้ยเข้ามาก่อกวนตลอดอย่างเช่นไม่ชอบขอเลื่อนผ่านไม่ชอบขอเลื่อนผ่านคือเจอบ่อยมาก
อ่า เราต้องเปิดใจฟังบ้าง
มัน อ่า
อย่าไปเลื่อนผ่านตลอดเราลองให้เขาหน่อยคือเราไม่ชอบเขาตรงไหนเราดูเขาก่อนความสามารถของเขาเราทำได้เหมือนเขาไหมถ้าเราทำได้เหมือนเขาเราก็ต้องดูเขา ว่าเขาทำยังไงเพราะเด็กคนนี้ที่แม่ดูมานานนะตั้งแต่เล็กๆเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นมากทะเยอทะยานอยากได้อยากดีเด่น
อืม ครับ เก่ง
เก่งมาก
อืม
แล้วเขาก็มีความคือประสบผลสำเร็จ ตามที่เขาหวังไว้
ด้วยตัวเอง
ใช่
คือแม่ติดตามมาตั้งแต่น้องยังตัวเล็กๆเลยเนาะเออ
ยิ่ง ใช่ เล็กๆเลย
ครับ
เห็นเขาเก่งมาก
อืม
แต่ไม่ใช่แม่ก็ดูนะแม่ก็ดูมั่งไม่ดูมั่งแต่จะดูทุกครั้งแม่ก็ว่าเขาเก่งขึ้น
อืม
อ่า เด็กเป็นเด็กมีความสวรรค์
เขามีความสตรองนะ
แต่ก็ต้องแสวงหาเอาเองใช่
เขามีความเก่งมีความสตรอง
ไอ้อย่างเราเนี่ยเราไปว่าเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ชอบเขา เรามีความสามารถเหมือนเขาหรือเปล่า ถ้าไม่มี
อืม
เราก็เปิดใจดูเขาหน่อยเราจะได้รู้ อย่างหมอลำเนี่ยเอาสมมติอะหมอลำเนี่ยหลายๆคณะนะคะที่แม่ดูแล้วแม่ไม่ชอบแต่แม่ก็ดูอย่างเอาพูดง่ายๆคือหมอลำดังๆที่พูดจา
อ่า
แบบพูดจาไม่สุภาพเป็นหมอลำนะคะแต่พูดจาไม่สุภาพคือพูดคำหยาบๆคล้าย
ใบได้ไหม
ๆอักษรมอค่ะเอาง่ายๆ
<laughs> อักษรอะไรนะ
อักษรมอ
มอม้า
อ่า นั่นแหละพูดจาไม่สุภาพนะคะเวลาเขาร้องเล่นเขาร้องเล่นเต้นรำนะคะเก่ง
มอม้าคือใคร
แม่ก็ไม่ค่อยชอบนะคำไม่สุภาพแต่แม่ก็เปิดใจดูเขา
อืม อ่า
เขามีความสามารถมากสามารถ entertain ให้กับคนนู้นคนนี้หมอลำใครเข้ามาเขาเล่นได้หมด
อืม
ก็ถือว่าเขาเก่งเยี่ยมแล้วคนดูก็ชอบเขาด้วย แต่สมัยนี้เขาเปิดกว้างแล้วไม่เหมือนสมัยก่อน
ครับ
สมัยก่อนนี่พูดจาหยาบคายไม่ได้แต่งตัวโป๊ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวนี้ดูที่นุ่งน้อยห่มน้อยเขาก็หากินได้ ซึ่งเราก็ไม่มีความสามารถเหมือนเขา
อืม ยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่ยุคมันเปลี่ยนเราก็ต้องเปิดใจยอมรับ
อ่า
ให้โอกาสเขา อย่าไปแอนตี้เขาเลย ในเมื่อเราทำเหมือนเขาไม่ได้เราก็อย่าไปแอนตี้เขา
พลังบวกดีกว่า
ใช่
อืม
โลกมันยิ่งร้อนอยู่
โลกมันร้อนให้พลังบวกซึ่งกันและกันนะให้กำลังใจ่ศิลปินดีกว่าเนาะ
ใช อืม
แล้วก็แปลกนะคนที่เข้ามาคอมเมนต์น้องยูกิเนี่ย
อ่า
ไอคนที่คอมเมนต์เนี่ย ก็ไม่มีหน้านะ
ไม่มีหน้า
เป็น user แบบไม่มีหน้าอันนี้เราพอเข้าใจได้ว่าบางท่านที่
อ่า เขาก็ไม่อยากให้เห็นหน้าเขา
ไม่ได้ใส่หน้านะครับคือบางคนก็เป็นคนดีก็มี
ใช่ ใช่
เม้นดีๆก็มีแต่บางคนก็คือเหมือนกับว่าเป็น user ที่ไม่ใส่หน้าแล้วเข้ามาคอมเมนต์แล้วเม้นเสร็จปุ๊บเหมือนเข้ามาปั่นอะ
อ่า
เข้ามาปั่นให้แฟนคลับเนี่ยคือมาปกป้องน้องยูกิเราเข้าใจว่าแฟนคลับเนี่ยเขาปกป้องเพราะเขารักถูกไหม
ถูกต้อง
แต่บางทีเนี่ยเหมือนเข้ามาก่อกวนเข้ามาปั่นเข้ามาเสี้ยมแล้วก็ไปซะงั้นอย่างเงี้ยแล้วมีทุกคลิปด้วยนะเกี่ยวกับน้องยูกิ
ทิ้งปัญหาไว้ทิ้งปัญหาไว้แก้ไขกันเอง
เออ ทิ้งปัญหาไว้แล้วก็มาแก้ให้เราแก้ไขกันเองอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่งมันมีบ่อยมากเนี่ยอันนี้คืออยากจะให้แม่บอกกับทางแฟนคลับหน่อยว่าเราจะแก้ปัญหายังไงมันแก้ได้ไหมหรือว่าเราต้องเจอ้บ่อย
ได แก้ได้ เราก็คิดเลยว่าเราดูลูกหลานเรามาหากินมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
ๆอ่า <coughs> ครับอืม
เราอย่าไปแอนตี้เขาไม่ดีหรอก
อย่าไปแอนตี้เขาครับอืม
เออใช่ถ้าเกิดวันข้างหน้าหนึ่งคุณมีลูกไปคุณมีหลานไปพี่น้องไปแล้วเขาไปทำมาหากินแบบเนี้ยเขาชอบแบบเนี้ยคุณห้ามเขาไม่ได้คุณก็ต้องปล่อยเขาบางคน
อืม
เพื่อความอยู่รอดก็ทำได้ทุกอย่าง อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะคะแต่ทำได้ทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดของเขา
ใช่ครับ
ของครอบครัวเขาเพราะฉะนั้นเราต้องให้โอกาสเขาอย่าไปแอนตี้เขาเลยค่ะไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
อืม
คือว่าเด็กมันทำมาหากิน
อ่า
เลี้ยงครอบครัว
ขยัน
ขยันใช่
อดทน
เด็กอย่างเงี้ยเราน่าส่งเสริมนะคะ
อ่า ส่งเสริมนะครับต้องส่งเสริมน้องนะบอกเลยว่าน้องเก่งมากๆครับ
ใช่เออ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยค่ะเด็ก
น้องสร้างบ้านให้พ่อแม่ด้วยขยัน
ใช่ เด็กเล็กๆเดี๋ยวนี้เห็นไหมเข้ามาเป็นหมอลำกันหลายคนหลายคณะมากเลยเสียงดีๆกันทั้งนั้นเนี่ยเราก็
อืม อ่า
เขาจะได้มีผลงานให้เราดูเยอะๆ
ใช่
ใช่ไหมความสุขของเราก็อยู่ตรงนี้แหละคนที่ชอบหมอลำก็ดูหมอลำคนที่ชอบลิเกก็ดูลิเก
อ่า
คนที่ชอบ นักร้องนักดนตรีก็ชอบแบบนั้นก็ดู
อ่ะถามแม่ก่อนแม่ชอบหมอลำวงไหนมากที่สุด
ได้ทุกอย่าง วงไหนอะเหรอมันมีหลายวงนะคะ
เอาที่ชอบชอบเลยอ่ะ
มีหลายวง ที่ชอบก็มี ลำไยไหทองคำ
อ่า
ยูกิไหทองคำแล้วก็นกพงศกร
อ่า อ่า
แล้วก็มีแอนอรดีบอยสิริชัยเนี่ยพวกนี้แหละค่ะ
ไม่ชอบลูกจ๋าเหรอ
ลูกจ๋าลูกจ๋าก็อยู่ในวงของนกพงศกรอยู่แล้วไง
แล้วชอบไหมลูกจ๋าเนี่ย
ก็ดูได้ชอบ
ก็ดูได้ <laughs> แต่เขาเป็นคลับนกพงศกร
<laughs> ชอบ มีหลายคนที่กำลังเข้ามาในวงการ
<laughs> อ่า คือแม่ผมอ่ะเขาเป็นแฟนคลับตั้งแต่
รุ่นใหม่
NY เลยนะตั้งแต่
อืมใช่
นกกับยูกิเลย
ไปเล่นแถวข้างๆบ้านอืม
แต่ตอนเนี้ยนก เขาอ่า ปฏิสัมพันธ์กับน้องอาอายเนี่ยตอนเนี้ยก็ถือว่าโอเคมากๆในฐานะพ่อลูกนะ
โอเคโอเค น้องอายเป็นเด็กมีพรสวรรค์เด็กฉลาด
อ่า ฉลาดครับ
เนี่ยเขาก็จะไปดังเหมือนยูกินี่แหละ
อืม อ่าใช่
อ่าใช่เราต้องให้โอกาสเขานะคะใช่เราต้องให้โอกาสเขาเยอะๆเด็กรุ่นใหม่ใช่เดี๋ยวจะมีมาใหม่เรื่อยๆอีก
ก็มาในทางเดียวกันใช่ไหม ให้โอกาสเนาะ อ่ะแม่ฝากถึงคอมเมนต์แย่ๆอีกสักหนึ่งกลุ่มพอละ
อ่า คนที่เข้ามาคอมเมนต์ในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
อืม
ลบข้อความตรงนี้ไปเลยลบออกจากสมองเราไปเลย
อ่า
อย่าไปคิดให้โอกาสเด็กเยอะๆนะมันวัยรุ่นอ่ะมันมีเยอะมีรุ่นใหม่ขึ้นมาอย่างยูกิเนี่ยแรกๆเขาอาจจะเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยแต่พอเขาเข้าที่เข้าทางแล้วเขาก็จะมีความสามารถของเขาเขาจะไอ้นี่ออกมาเอง
ความมั่นใจ
ใช่ความมั่นใจเขาก็จะแสดงของเขาไปเรื่อยๆเวลา
อืม
ออกงานไหนมันอยู่ที่คอนเซ็ปต์งานของเขาด้วยต้องทำแบบไหนแต่งตัวแบบไหนนะร้องแบบไหนเพลงเก่าเพลงใหม่เพลงมันเพลงแดนอะไรเนี่ยเขาทำได้หมดความสามารถของเขา
อ่าใช่ครับใช่ อ่า ก็เหมือนอย่างงานบุญอ่ะงานบุญเขาไปเห็นไหมแต่งตัวเรียบร้อยสวยงามเห็นไหม
ใช่ แต่แม่เนี่ย
ก็ไม่เห็นมีใครไปพูดถึงเขาเลยแต่งตัวดี
แม่ไม่เคย ใช่อย่าง แม่เนี่ยแม่ไปงานบุญเนี่ยแม่แต่งตัวเรียบร้อยนุ่งผ้าไหมนุ่งเสื้อ
อ่าชมตัวเองว่าสวยว่างั้น
<laughs> นุ่งผ้าไหมใส่เสื้อลูกไม้ไปพอไปถึงงานปุ๊บงานก็สนุกสนาน
<laughs> อ่า อ่าใช่ครับ
พวกพักพวกชวนไปเล่นชวนไปเต้น ก็เอากับเขานิดหน่อย
อืม
ใช่ไหม
คือนางชอบสายบันเทิงชอบ entertain อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ชอบ
อ่ะไปดูหมอลำก็ม่วนๆหน่อยใช่ไหม
แรกๆเราไม่ค่อยกล้า แรกๆเราไม่ค่อยกล้าแต่เข้าไปแล้วมันเร้าใจมันสนุก
อ่า อืม
นี่ทำให้เรามีไฟขึ้นมาเราก็อยากจะเต้นอยากจะร้องอยากจะรำขึ้นมา
อ่า แล้ว น้องยูกิเวลาร้องเพลงเนี่ยเขาร้องม่วนเนาะแล้วก็ร้องมัน
ใช่ใช่
แล้วมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกบันเทิงเนาะอยากจะแบบ
อืม อืม อยากจะดูอยากจะฟัง
อ่า มันเป็นเหมือนกับสิ่งกระตุ้นเราอะสิ่งเราให้เราแบบดิ้นแดนอะไรอย่างเงี้ยเออชอบ
ใช่ เขาก็ เขามีเหมือนตัวเขาเองเขาก็พูดว่าเขามีลำไยไหทองคำเป็น
ไอดอล
เออไอดอลนั่นแหละเขาก็อยากจะทำตามอะไรอย่างเงี้ย
ไอดอล จะบอกอย่างนี้แม่ไม่ว่าจะเป็นลำไยหรือยูกิเนี่ย
อืม
สองคนเนี่ยคือตัวท็อปของไหทองคำเรคคอร์ด
ใช่ใช่ใช่ตอนเนี้ย
เขามีความสามารถกันคนละแบบอันนี้คืออย่าให้ไปเปรียบเทียบกันนะอย่าไปเปรียบเทียบกันเลยเพราะว่าเขาทั้งสองคนเก่งกันคนละแบบหน้าตาก็ไม่เหมือนกันแล้วหุ่นรูปร่างก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับอย่าไปเปรียบเทียบเด็ดขาดนะเพราะว่าเขาทั้งสองคนมีความสามารถทั้งคู่เลยนะ
ใช่ อืม ใช่
ชอบใครชอบมันดีกว่าเนาะและสรุปเรื่องคอมเมนต์ก็คืออย่าไปใส่ใจนะแม่เนาะอย่าไปให้ค่า
ใช่ใช่อย่าไปใส่ใจอย่าไปให้ค่าเขา
คิดว่าเป็นใครที่คอมเมนต์ไม่ดีก็เป็นข้อความขยะไปแล้วก็ปล่อยไปไม่ต้องสนใจเนาะโอเค
อืมให้โอกาสเด็กเยอะนะคะ
โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะแม่เนาะเดี๋ยวเจอกันใน
ค่ะ ค่ะอ่า
EP ต่อไปครับสวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีค่ะ